คมกว่าไปถามเขาอีกเพราะบางครั้งตัวที่เราถามหรือขอคำแนะนำจากเขาเขาอาจจะติดมือแล้วปล่อยให้พี่ก็ได้นะ ดังนั้นนะครับฟังไว้เลย ทนเบื่อกับโชคนะ แค่2 เดือนแต่2 เดือนเนี่ยโชคจะยัดให้พี่มีประสบการณ์เสมือนเรียนรู้ในตลาดมา2 ปีให้ได้นี่ต่างหากคือความตั้งใจของโชคโชคเต็มที่กับพี่ทุกคนดังนั้นนะครับขอให้พี่ให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้กับโชคนะครับโชคขอแค่นี้พอ เห็นไหมครับเนี่ย หน้าของ eFin เห็นไหมครับกราฟมันจะชัด volume มันจะชัดทุกอย่างเนี่ยโชคใช้แค่นี้แล้วฟังไว้ก่อนนะครับสไตล์โชคตัวโชคโชคเป็นคนไม่เชื่อ indicator ต่างๆดังนั้นหน้านิสัยโชคจะไม่พลาดเส้นในต่างๆสารพัดอย่างมากนะครับเอาง่ายๆส่วนอย่างมากก็ตีแนวรับ ตีกรอบตี sideway ตี sideway จริงๆแค่นั้นแต่ชีวิตจริงของโชคไม่ตีอะไรเลยไม่มีเส้นพาดไม่มี indicator ไม่ต่างๆเพราะโชคเห็นปุ๊บโชครู้เลยว่าจุดนี้คืออะไรทรงกราฟนี้เป็นยังไง volume offer มาอย่างนี้แล้ว bid มันเป็น bid offer เป็นยังไงบ้าง volume เป็นอย่างนี้แล้ว 2-3 วันก่อนหน้านี้เจ้ามือเข้าไปปรับราคายังไงทำไม doji มาบ่อยพวกนี้นะครับเห็นปุ๊บสัญชาตญาณมันเกิดมันทำให้เราคม เพราะถ้าไม่คม มันโชคก็มาอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ก็แปลว่าต้องหมดตัวไปแล้วแต่นี่เพราะมันเหลือหรือเปล่า ดังนั้นกำลังจะบอกว่าโชคจะสอนทุกอย่างในประสบการณ์ที่มีอย่างละเอียดเพื่อให้พี่ได้อะไร ได้ความสำเร็จที่สุดข้อนี้สำคัญมาก ขอบคุณครับพี่สาว เห็นความตั้งใจของอาจารย์มากค่ะนักเรียนอยากตั้ง พี่ครับเต็มที่เลย พี่กอบโกยจากโชคให้มากๆเลยนะครับผม พี่ทุกคนครับติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนตั้งคำถามมานะโชคจะตอบให้หมดเลยนะครับผม พี่ครับการเปิดโบรกของบัวหลวงใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์กว่านะบางครั้งนะบางรอบนะครับคือฟังไว้ก่อนนะโชคเล่นหุ้นก็จริงมันมีหลายพอร์ตนะ ส่วนใหญ่เน้นของบัวหลวงเพราะเอามาเป็นการอ่านกราฟแต่หุ้นโบรกอื่นโชคก็เปิดไว้นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางครั้งสตรีมมิ่งบางครั้งพอร์ตเนี้ยโบรกเกอร์เนี้ยเข้าไม่ได้ก็ต้องอาศัยจังหวะเราก็ต้องอาศัยของโบรกอื่นเป็นตัวเข้า ตอนนี้เริ่มต้นใหม่ๆงบน้อยเงินน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยพี่ครับโชคสารภาพ หลายปีก่อนนู้นน่ะโชคเคยเปิดพอร์ตนะพี่ใช้เงินเริ่มต้นน่ะก็แค่หลักหมื่น แล้วมันเติบโตมาเรื่อยๆเติบโตมาเติบโตมาเติบโตมาจนไม่คิดเลยว่ามันจะเยอะขนาดนี้ ดังนั้นถึงได้บอกไงว่าอย่าหมิ่นเงินน้อย แล้วอย่าคอยวาสนา แค่กล้าเข้ามาเรียนรู้แล้วก็กล้าฝึกฝนและให้โอกาสตัวเองในการพัฒนาต่อยอดตัวเองนะครับพี่ก็อาจจะเป็นคนที่สำเร็จในหุ้นก็ได้ฟังไว้ใหม่นะความสำเร็จในหุ้นไม่ได้วัดกันที่ใครมีเงินมาก แต่วัดกันที่ performance ของการโตของพอร์ต มี1ล้านโต 5% ก็ได้ 50,000 แต่ถ้ามีแค่ 100,000 แต่โต 20% ก็ได้ 20,000 20,000 ถ้าเทียบกับ 50,000 อาจจะน้อยนิดแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคืออะไรรู้ไหมพอร์ตมันโต 20% นะ แต่1ล้านโตแค่ 5% นะเก่งไม่เก่งในการเล่นหุ้นจำไว้นะครับดูการเติบโตของพอร์ตที่เขาถือไม่ใช่ดูจำนวนเงินเพราะแต่ละคนนะครับร้อยพ่อพันแม่ต้นทุนและความรวยตั้งต้นไม่เท่ากัน แต่การพัฒนาทักษะและโอกาสและความสามารถนะครับไม่ได้หนีกันดังนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณจะพัฒนาตัวคุณให้พอร์ตคุณโตได้แค่ไหนแสดงว่าวัดความเก่งของหุ้นวัดกันที่ความเติบโตของพอร์ต หุ้นที่คุณถือว่าโตกี่เปอร์เซ็นต์จะเป็นต่อเดือนหรือต่อปีอันนี้สำคัญกว่าโอเคนะครับเข้าใจตามนี้ มา เข้าสู่ประเด็น พี่ครับ จำได้ไหมว่าหัวใจการเข้าหุ้นข้อแรกเนี่ยโชคแค่เกริ่นนำให้เห็นว่าหัดมองเราเรียกว่าหุ้นขาขึ้นเราเรียกว่า uptrend แค่นั้น ข้อนี้มันง่าย อย่าเรียกว่าเป็นหัวข้อเลยนะแต่แค่มันกลายเป็นว่าเป็นพื้นฐานเป็น basic ที่ไม่ต้องเป็นหัวข้อมองไปแต่วันนี้ ทรงกราฟต้องสวยหรือทรงกราฟต้องชัดทรงกราฟมีกี่รูปแบบของกราฟมีกี่ pattern หรือกี่รูปแบบโชคจะสอนให้หมดและละเอียดและตีแผ่ละเอียดแต่โชคต้องการจะบอกว่า วันนี้ทรงกราฟอันนี้นะครับเป็นทรงกราฟที่เป็นหัวใจที่สำคัญของการเล่นหุ้นที่สุด คืออะไรรู้ไหม sideway ทรงกราฟรูปแบบที่หนึ่งนะนี่แค่หนึ่งในรูปแบบของทรงกราฟที่เราจะสอนทั้งหมดนะแต่วันนี้ก็ยังเป็น sideway ดีไม่ดีนะครับวันนี้ไม่จบก็วันหน้าก็เป็น sideway อีกโชคจะต้องสอนให้พี่ชินตากับทรงกราฟเพราะทรงกราฟเนี้ยมันเป็นฐานในการต่อยอดทรงกราฟอื่น sideway sideway เดี๋ยวเราจะงงว่า sideway คืออะไรเดี๋ยวให้ดู sideway ก็คือการออกข้างถ้าเป็นหุ้นหรือเป็นกราฟมันวิ่งออกข้างไม่ได้วิ่งขึ้นบนหรือไม่ได้วิ่งลงล่างแต่มันวิ่งในแนวขนานนี่คือคำว่า sideway แปลว่าออกข้าง ความหมายของ sideway ความหมายหนึ่ง sideway เท่ากับกรอบราคา ทำไมต้องเป็นกรอบราคาพี่ลองคิดดูนะครับนี่คือกรอบราคานี่คือกรอบราคานะครับนี่คือกรอบราคานะหุ้นมันจะวิ่งอย่างเงี้ยกราฟมันจะวิ่งอยู่ในกรอบนี่เห็นไหมครับอันนี้เราเรียกว่า sideway ก็เป็นกรอบราคาด้วยและอะไรอีกรู้ไหม Sideway มันแสดงถึงความหมายของกรอบราคาว่าอะไรรู้ไหมเป็นการสะสมพลังเพื่อเตรียมทำราคาขึ้น แสดงว่าหุ้นทุกตัวนะครับ ก่อนจะขึ้นอยู่ๆขึ้นโดยไร้สาเหตุอ่ะส่วนใหญ่ก็ปั่นแต่ขึ้นด้วยปัจจัยนะครับมันจะออก sideway ก่อนออกข้างก่อนนึกออกใช่ไหมครับการออกข้างเราเรียกว่าเตรียมสะสมอะไร สะสมหุ้น สะสมคนสะสมกำลังซื้อสะสมอะไรต่างๆให้มันรู้สึกว่าอั้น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 แล้วคำว่าจุดพลุสำหรับโชคแปลว่าระเบิดนั่นแหละระเบิดแท่งเขียวขึ้นมาเลยที่เราเรียกว่าเขียวใหญ่ เข้าใจยัง sideway ทุกอย่างนะครับในการให้สัญญาณหุ้นต่างๆไม่ว่าจะเป็น pattern ใดรูปแบบใดต้องเริ่มจาก sideway ก่อนดังนั้นต้องมอง sideway ให้ออกเพราะถ้าพี่มอง sideway ออกถ้าพี่กลับได้จุดอะไรรู้ไหมโฟกัสจุด mark จุด mark คืออะไร เฝ้าดูนัยยะสัญญาณว่าขึ้นแล้วหรือยังจะขึ้นเมื่อไหร่กำลังจะทำขึ้นแน่เข้าใจยังมันเป็นการกระชากให้เราเห็นอะไรรู้ไหมใครก็แล้วแต่ชินตากับการมอง sideway ได้ดี มอง sideway ปุ๊บเป็นสัญชาตญาณจะรู้เลยว่าหุ้นตัวนี้ช้าเร็วแค่ไหนกำลังจะทำขึ้นดังนั้นหุ้นทำขึ้นเกือบทุกตัวต้องเริ่มมาจาก sideway นอกจากคำว่า overlap หรือหุ้นกระชาก นึกภาพออกไหมครับที่มันแปลว่าลงดิ่งๆเนาะครับถ้าไม่ลงปุ๊บนะสมมติตกตอนเช้าตอนบ่ายดีดขึ้นไอ้อย่างเงี้ย มันไม่ได้มีคำว่า sideway ให้เรานึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราไปถอดฟังไว้ก่อนนะหุ้นทุกตัวที่จะสอนในคำว่าเซ็ตร้อยโชคจะสอนอะไรรู้ไหมครับ time frame day แปลว่า1แท่งไม่ว่าจะเขียวหรือแดงของกราฟแต่ละแท่งเท่ากับ1วัน กราฟ1แท่งจะสรุปการซื้อขายในวันนั้นเลยว่า1วันน่ะมันขึ้นหรือลงถ้าขึ้นก็เขียวจำนวน volume เท่ากับการซื้อขายในวันนั้นจำนวนหุ้นแต่ถ้าแดงลงมาแดงก็แปลว่าราคาหุ้นมันลดลงจำนวนซื้อขายอะไรก็จะมี volume แสดงว่า1แท่งเท่ากับ1วันเข้าใจไหมที่เกิดการซื้อขายแสดงว่า time frame day ก็แปลว่า อะไรตรงๆนี้พูดง่ายๆเอาง่ายๆกราฟแท่ง กราฟ1แท่งแทนวันมันมี time frame day นะครับเป็น time frame เป็น1ชั่วโมงก็มีครึ่งชั่วโมงก็มี นึกภาพออกไหมครับ30นาทีก็มีเวลาโชคเข้าเล่น day trade เนี่ยโชคจะตั้งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง15นาที5นาทีบางครั้งก็ลุ้น3นาทีตอนที่เปิดตลาดอะ ATO ใหม่ๆอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับโชคก็จะต้องมาไล่เป็น time frame อย่างเงี้ยพวกนี้โชคจะสอนให้ละเอียดเพียงแต่ว่าตอนนี้ให้รู้กับมันให้ได้ก่อนว่า sideway นะครับสำคัญมากเพราะ sideway นะครับหุ้นทุกตัวที่จะขึ้นต้องขึ้นมาจากโครงสร้างของ sideway ดังนั้นพี่จะต้องทนเบื่อกับโชคในการโฟกัสอ่าน sideway ให้ได้ ไหนคือ sideway ไหนคือ sideway sideway คือออกข้าง sideway คือกรอบราคา sideway เป็นนัยยะการเตรียมเพื่อสะสมพลังในการทำราคาขึ้น จำตรงนี้ไว้ให้ได้นะ เห็นไหมครับคำว่า sideway ดังนั้นนี่สรุปนะดังนั้น sideway หรือการออกข้างของทรงกราฟ จึงมีความสำคัญมากที่สุดในการเป็นฐานต่อแท่งกราฟให้เกิดทรงกราฟในรูปแบบอื่นๆที่สำคัญดังนั้น sideway คือฐานคือแม่บทของทรงกราฟเลยนะครับ pattern ต่างๆนะครับเริ่มต่อจากคำว่า sideway นะดังนั้นอ่าน sideway แล้วชินตากับ sideway ให้ได้ เห็นยังกราฟโชคส่วนใหญ่ไม่ตีอะไรเลยเพราะโชครู้ว่าตรงไหนคือ sideway ตรงไหนคือแนวรับแนวต้านคือกรอบของ sideway ฝึกให้มันคมเวลาฝึกมันเป็นคมสัญชาตญาณนะครับเห็นปุ๊บรู้ปั๊บข้อนี้เราจะเก่งขึ้นมาทันทีเลยนะ คุณค่าที่เราทุกคนต้องเรียนรู้ทรงกราฟแบบ sideway โชคเน้นเลยนะคุณค่าที่ทุกคนต้องเรียนรู้ทรงกราฟแบบ sideway คือหุ้นที่จะทำราคาขึ้น 90% แปลว่าหุ้น100ตัวมี90ตัวในการทำขึ้นนะครับล้วนทำราคาขึ้นมาจากทรงกราฟที่วิ่งออกข้าง ทรงกราฟที่วิ่งออกข้างเรียกว่าอะไร sideway เพื่อสะสมพลังเตรียมทำราคาขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะครับหุ้นทุกตัวที่ทำราคาขึ้น 90% จาก100ตัว90ตัวจะทำราคาขึ้นต้องขึ้นมาจากฐานที่เราเรียกว่าสะสมพลังออกข้างหรือ sideway เข้าใจนะครับเพราะ sideway คือกรอบ คือการสะสมคือการเตรียมทำขึ้นจำไว้เลยข้อนี้สำคัญ สำคัญมาก มากถึงมากที่สุดเลยนะครับผม อันนี้เป็นช่วงเปิด ในของ eFin นะครับหรือ eFinance พี่ครับฟังไว้ก่อนนะตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างสดๆร้อนๆเมื่อคืน ตอนเย็นกับเมื่อคืนที่โชคเตรียมหุ้นมาให้โชคต้องการจะบอกว่า หุ้นตัวนี้นะครับเป็นหุ้นของ AEC เป็นหุ้นตัวแรกของเซ็ต100ในหมวด A พี่เห็นไหมครับโชคตั้งไว้นะครับในทำ กราฟตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้จนถึงตรงนี้นะครับเป็นเวลา12เดือน พูดง่ายๆคือโชคตั้งกราฟเอาไว้1ปีเห็นไหม เดือน6กับเดือน5เห็นไหมครับปี63กับ64โชคตั้งเอาไว้1ปีโชคจะซอยออก6เดือน เวลารวมเป็น1ปีปุ๊บเป็นไงบ้างกราฟมันจะถี่ๆเห็นไหมครับเราจะ มันจะลานตาครับมันจะมองยาก ดังนั้นนะครับโชคจะแบ่งช่วงเป็น6เดือน เนี่ยครับเวลาแบ่งเป็น6เดือนพี่ลองดูนะครับเนี่ยทรงมันมาอย่างนี้ใช่ไหมครับมันแน่นมันบีบใช่ไหมเวลาแยกเป็น6เดือนปุ๊บนะไอ้เนี้ยมันก็จะยืดให้เราเห็นแล้วเห็นไหม กราฟมันก็จะโล่งแล้วก็สบายตามันก็จะอ่านได้ง่ายเห็นไหมครับ อันเนี้ย เห็นไหมครับเวลาแยกมาเป็น6เดือน6เดือนก่อนหน้านั้น6เดือนเมื่อปีที่แล้วกับ6เดือนล่าสุด เห็นไหมครับนี่คือ6เดือนล่าสุด ทุกภาพโชคจะใส่ไว้หมดเลยนะ sideway ออกข้างกรอบราคาการสะสมเตรียมขึ้นชินตากับมันให้ได้แต่คราวนี้บริบทและเนื้อความต่างๆที่พี่จะต้องรู้พี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่6เดือนแรก พูดง่าย1ปี6เดือนของปีที่แล้วเดี๋ยวมา6เดือนปีนี้นะนี่คือทรงกราฟเขาเราต้องฝึกมองให้ได้ว่าตรงไหนเป็น sideway ที่จะทำให้หุ้นสะสมและเป็นขาขึ้น เริ่มเนื้อหาที่ชัดเจนตั้งแต่กราฟนี้แล้วนะครับ พี่เห็นไหมครับ เห็น sideway ไหม sideway นะครับฟังไว้ก่อนนะการวางกรอบราคาวิ่งออกข้างเพื่อวางกรอบราคาจำไว้เลยนะครับ กราฟหุ้น ก่อนจะขึ้นมันต้องทำกรอบราคากรอบราคานั้นอาจจะเด้งอยู่นึกออกไหมครับเราเรียกว่า sideway sideway คือออกข้างหรือค่าเฉลี่ยของกราฟที่มันวิ่งอยู่ในแนวนึกออกไหมครับในแนวออกข้างกำลังจะบอกพี่ว่าเลยนะครับ sideway นะครับ2แท่ง3แท่ง4แท่งก็เราเรียกว่ากรอบราคาแล้วนะขอให้มีกรอบเพราะการมีกรอบเท่ากับให้เราเดาทิศทางได้ง่าย ดังนั้นนะครับ sideway นะครับ3แท่ง4แท่งได้ไหมได้เพราะ3แท่ง4แท่งมันแปลว่ามันมีกรอบกรอบตรงเนี้ยมันทำให้เมื่อกรอบมันชัด เราก็จะเดาอารมณ์ได้ง่ายตอนนี้พูดเป็นภาพแรกมันอาจจะยากลองดูทุกภาพเอาง่ายๆโชคจะให้ดูหุ้นทุกตัวในเซ็ตร้อยเพื่อให้พี่จำแล้วที่สำคัญ pattern ต่างๆก็จะต่อเนื่องจากเซ็ตร้อยนี่ด้วยเหมือนกันแสดงว่าจับเซ็ตร้อยให้แม่น swatch เซ็ตร้อยให้คมแล้วพี่จะเข้าใจทุก pattern ในเซ็ตร้อยมีอะไรบ้างที่เป็นหุ้นขาขึ้น ดังนั้นนะครับพี่เห็นไหมครับ เขาลงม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 าเป็น sideway ก็จริงแต่ sideway ที่จะทำขึ้นจำได้ไหมโชคเคยแพมไปให้แล้วนะครับเขียวใหญ่ เขียวใหญ่ก็แปลว่าแท่งเขียวโดดๆเลยนะเขียวใหญ่แท่งแรกในแนวรับ sideway จริงๆก็คือแนวรับกรอบแนวรับก็ได้ เขียวใหญ่แท่งแรกแนวรับ volume หนาจำไว้เลยนะครับเขียวใหญ่แท่งแรกในแนวรับหรือกรอบแนวรับก็หรือ sideway นะแล้วมี volume หนาพี่ลองดูนะครับเห็นไหม เขียวใหญ่ไหม เขียวใหญ่เริ่มมี volume ตรงนี้ volume มันเป็นไงบ้างนี่ volume นะครับเวลามันลงมานะครับ volume มันแห้งมาตลอดเลยเห็นไหมแต่เนี่ยคือกรอบราคาเห็นไหมครับ เนี่ย1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง5แท่ง6แท่งเนี่ยมันเป็นกรอบราคาไม่ลงไปกว่าเส้นขาว แต่มันจะย่ำอยู่ในกรอบไม่เกินกรอบขาวบนเห็นไหมครับ ไม่เกินกรอบขาวบนเส้นนี้เห็นไหมครับราคามันจะสวิงอย่างเงี้ยเราเรียกว่าออกข้างหรือ sideway หรือวิ่งอยู่ในกรอบ แต่เป็นกรอบอะไรหุ้นนะครับมันมีโซนล่างโซนบนเนี่ยโซนบนอยู่ประมาณเนี้ยหรือโซนกลางก็อยู่เงี้ยเรามองจากอะไรรูปแบบของหุ้นได้กำลังจะบอกว่านี่คือกรอบราคาหรือ sideway เห็นไหมครับ ตอนนี้เอาแค่ sideway แต่สัญญาณในการทำแล้วโชคจะลงให้ละเอียดแต่ตอนนี้อ่าน sideway ให้ได้ก่อนหุ้นโจทย์วันนี้คืออะไรรู้ไหมหุ้นทุกตัวที่จะขึ้น ต้องสร้างขามาจาก sideway ก่อนเข้าใจยัง แล้วโชคจะพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ได้มั่ว ในหุ้นเซ็ตร้อยหรือ100ตัวของหุ้นในเซ็ตร้อยนะครับที่เป็นหุ้นพื้นฐานดีล้วนทำมาจาก sideway ทุกตัวมันจะมี sideway ให้เราเห็นเสมอดังนั้น sideway โชคพยายามวันนี้จะย้ำให้พี่เห็นเลยว่า มอง sideway ออกเราก็จะเดาทิศทางได้ว่าพร้อมทำขึ้นแล้วหรือยัง เข้าใจยัง sideway คือการพักตัว sideway คือการสะสมพลัง sideway คือกรอบราคา sideway คือการวิ่งออกข้างเข้าใจคำนี้โชคพยายามพูดซ้ำๆเพื่อให้พี่ติดหูนะข้อนี้สำคัญมาก เห็นไหมครับ อันนี้แปลว่าอะไรออก sideway แล้วเพื่ออะไรฟังตอนนี้เท่าที่สังเกตคืออะไรไหมครับหุ้นจะขึ้นทุกตัวต้องยิงมาจากฐานที่เราเรียกว่า sideway พี่ครับ sideway ฟังไว้ก่อนนะ sideway ตรงนี้นะ sideway ตรงนี้นะครับพี่มันเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือนเสาเข็ม แท่งแต่ละแท่งที่อยู่ใน sideway นะครับมันเหมือนเราวางเสาเข็มเพื่อจะทำตอหม้อสะพานเสาเข็มบ้าน มันต้องตอกเข็มไปเยอะๆก่อนเข้าใจยังการตอกเข็มเยอะๆนะครับเวลาเราจะสร้างฐานอะไรขึ้นมาแล้วยิงขึ้นไปนะครับให้มันสูงอ่ะ เสานั้นนะครับแท่งเขียวนั้นหรืออะไรต่างๆนะครับมันจะมั่นคง ดีกว่าอยู่ๆนะครับพื้นนิ่มๆนะครับยิงแท่งเขียวปุ๊บก็เหมือนไม้แค่แท่งเดียวปักลงดินอ่ะมันมีแต่ซุดกับซุดเพราะไม่มีตัวช่วยค้ำยันจริงไหมครับดังนั้น sideway จริงๆแล้วมันคือฐานราก ฐานรากของปืนใหญ่ฐานรากของการสร้างบ้านฐานรากของอะไรรู้ไหมครับตอหม้อสะพานดังนั้น sideway แท่งแต่ละแท่งใน sideway นะครับมันเปรียบเสมือนเสาเข็มที่วางปูฐานรากให้มีความมั่นคงเพื่อเตรียมทำขึ้นหรือต่อล่างให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเข้าใจยัง ดังนั้นนะครับมันต้องตอกเสาเข็มก่อนนะ sideway สำหรับโชคก็เปรียบเสมือนการตอกเสาเข็มให้แน่นเพื่อทำการยิงเพื่อทำการเมื่อฐานข้างล่างแน่นฟังไว้ใหม่นะเมื่อฐานข้างล่างแน่นเราก็สามารถยกราคาหุ้นให้ขึ้นไปได้สูง เข้าใจข้อนี้ไหม ดังนั้น sideway จริงๆนะครับแท่งกราฟในช่วง sideway เปรียบเสมือนการลงเสาเข็มให้แน่น ส่งลงเสาเข็มได้แน่นและลึกเท่าไหร่ เท่ากับอะไรรู้ไหมครับสามารถยกยอดยกให้มันสูงขึ้นไปได้เมื่อเสาเข็มแน่นฐานรากแน่นราคาหุ้นก็จะยกสูงเช่นกันนะดังนั้น sideway จึงเป็นฐานยิงเขียวใหญ่หรือจุดพลุเข้าใจยัง เห็นไหมครับตอนนี้โจทย์ของพี่ตอนนี้นะครับดู sideway ให้ออกและสังเกตล่วงหน้าไว้ หุ้นที่จะเป็นแท่งเขียวขึ้นล้วนมาจากกรอบ sideway จริงไหมวันนี้พิสูจน์แค่นี้พอ วันนี้พิสูจน์แค่นี้พอ หุ้นที่จะขึ้นทุกตัวที่เป็นแท่งเขียวอย่างนี้เห็นไหมครับล้วนมาจากอะไรรู้ไหมครับกรอบ sideway จริงไหมโจทย์ของพี่อยู่แค่นี้พี่ครับเข้าใจโชคไหมเนี่ยอย่าหาว่าโชคย้ำคิดย้ำทำนะเพราะโชคต้องการให้พี่เข้าใจโชคจริงๆ time frame มีสอนครับพี่เพียงแต่ว่าเวลาเราเล่นอะไรรู้ไหมเวลาเราเล่นเป็นพวก time frame จะมีผลมากถ้าเราเล่นเป็น day trade ครับพี่ เพราะมันต้องซอยถึงนะครับครึ่งชั่วโมง15นาที5นาที3นาทีเพราะมันต้องเข้าออกในเวลานั้นในนาทีนั้นให้ไวครับผม พี่สาวถามก่อน sideway ที่หุ้นขึ้นที่อาจารย์ตีกรอบมันก็มี sideway ใช่ไหมพี่ครับหุ้นทุกตัวที่จะขึ้น ล้วนขึ้นมาจาก sideway เสมอครับผม พี่ครับฟังไว้ก่อนนะตอนนี้โจทย์โชคอยู่ในกรอบคำว่าอะไรรู้ไหมครับหุ้นขึ้น sideway เตรียมทำขึ้น sideway เตรียมทำลงไม่มีเพราะกฎของ sideway เราเล่นหุ้น uptrend หุ้น uptrend คืออะไรรู้ไหมครับสะสมเพื่อขึ้นดังนั้นเราจะเข้ายิ่งพวกพี่ด้วยนะครับถ้าจะเข้าหุ้นให้เก่งพี่จะต้องเข้าจากอะไรรู้ไหมพี่จะต้องเข้าจากสัญญาณเขาจุดพลุ อย่างโชคอ่ะพอจะคมอ่ะโชคก็สามารถดักก่อนที่จะทำขึ้นได้เพราะเราเรียกว่าแต่มันต้องเฝ้า bid เฝ้า offer แล้วก็เฝ้ารายวันเพื่อเราจะเข้าทำตามเจ้าไอ้อย่างเงี้ยมันต้องเฝ้าแต่ถ้าสำหรับพวกพี่นะครับให้รอเขียวใหญ่มันมาก่อนก็ได้ แล้วพี่ค่อยเข้าแต่ถ้าเป็นไปได้เขียวใหญ่นะยืนยันด้วยแท่ง2หรือว่าเขียวใหญ่ขึ้นไปนะครับแล้วย่อเตรียมขา N เพื่อจะยิงขึ้นอีกรอบหนึ่งพี่เข้าขา N ตรงนี้ปลอดภัยที่สุดโชคจะสอนตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะโชคไม่ได้สอนเทคนิคชั้นสูงที่จะไปเล่น day trade แต่โชคสอนให้พี่ทุกคนเรียนกับโชคแล้วสามารถเล่นหุ้นได้เน้นนะครับพี่ทุกคนที่มาเรียนกับโชคสามารถเล่นหุ้นและทำกำไรได้ ดังนั้นโชคสอนในความเป็นพื้นฐานที่ปลอดภัยเล่นแล้วได้กำไรก่อน เล่นแล้วได้กำไรมากๆใจจะใหญ่เมื่อใจใหญ่ค่อยมายก step คำว่าเสี่ยง อย่างโชคอ่ะเล่นเข้าก่อนจุดพลุ เพราะโชคอ่านรอบเจ้าเพราะ